ไวเกินนะคะ ใจร้อนไปถึงเกาะแล้วบ่อนี้นะ ใจร้อนไปถึงเกาะแล้วเหรอทำไมเร็วจัง
เมื่อไหร่เล่น
ที่บ้านจันเจ้าก็จะมีเดี๋ยวมองนี้ได้บ่ ก็จะเป็นสวนยางซะมากกว่านะคะสวนปาล์มก็ไม่ค่อยจะมี เราคะ น้องการ์ตูนปิดรถก่อนนะคะเราก็ ลงจากรถก่อนนะคะ แล้วมันจะดู
เป้าหมายของหนูคือ
แบบว่ากล้องมันชัดเจนเกินแล้วก็ จากผมสีดำจะออกเป็นสีขาวเนี่ย
ผมร่างใหม่ตอน
สีดำออกเป็น เขามาตัดปาล์มไปขายนะคะเต็มรถกระบะเลยก็ประมาณว่า
ภาษาเท่าไปเล่นลิ้นน้ำเขาไปได้ไปเรียกเขา
กิโลละ 6 บาทนะคะ
เรียกของเนาะ
กิโลละ6 บาทนี่เป็นกองใหญ่เลย มางวดนี้สวนปาล์มสะอาดสะอ้านสวยงามนะคะ ช่วงหน้าฝนมันก็จะรกนะคะจะรกคือก็เลยพามาชมบรรยากาศนะคะสวนปาล์มสวยงาม ที่บ้านจันเจ้าก็จะมีเดี๋ยวมองนี้ได้บ่ ก็จะเป็นสวนยางซะมากกว่านะคะสวนปาล์มก็ไม่ค่อยจะมี เรา ไวเกินนะคะใจร้อนไปถึงเกาะแล้วบ่อนี้นะ ใจร้อนไปถึงเกาะแล้วเหรอทำไมเร็วจัง
เมื่อไหร่เล่น
แป้งเหรอ ไม่น่ามันขาว
นี่สงกรานต์ นี่สงกรานต์
ผมขาวเลย
ยังไม่ลา
ผมขาวน้องก็พากันเล่นสงกรานต์สวยงามนะคะสวนปาล์ม งามมากเลยการเล่นแป้งนะคะ เล่นแป้งก็เลย
เป้าหมายของหนูคือ
ไวเกินนะคะใจร้อนไปถึงเกาะแล้วบ่อนี้นะ ใจร้อนไปถึงเกาะแล้วเหรอทำไมเร็วจัง
เมื่อไหร่เล่น
แล้วมันจะดู
เป้าหมายของหนูคือ
แบบว่ากล้องมันชัดเจนเกินแล้วก็ จากผมสีดำจะออกเป็นสีขาวเนี่ย
ผมร่างใหม่ตอน
สีดำออกเป็นโอ้สวยงามนะคะสวนปาล์ม งามมากเลย วันนี้ก็ใกล้วันสงกรานต์นะคะน้องๆก็อยากไปเที่ยว เกาะกันแล้วก็มา แวะมาถ่ายคลิป จอดก่อน จอดอันนี้ก็ ถ้าจะ คะ น้องการ์ตูนปิดรถก่อนนะคะเราก็ ลงจากรถก่อนนะคะ อากาศมันสลัวสลัวนะตอนเช้าอากาศสลัวสลัวแต่ตอนนี้
จอดได้ไหม
วนไปเลยวนไป รอบสวนเลยน้องๆก็อยากมาเที่ยวแป้งเหรอ
ว่ามันเป็นตอนนี้เหรอ
ไม่น่ามันขาว
นี่สงกรานต์ นี่สงกราน
<laughs> ผมขาวเลย
ยังไม่นาน
ผมขาวน้องก็พากันเล่นสงกรานต์กัน อันนี้ก็เที่ยวสวนปาล์มกันนะคะขี่ช้าๆช้าที่สุดไม่ต้องเร็วนี่มาเห็นไหมกล้องมัน ฟิวฟิวเป็นโชเฟอร์ขับรถ ชำนาญมากเลยก็ได้พึ่งพาน้องๆขับรถนะคะ วันนี้ก็ เห็นแสง ที่สวนปาล์มก่อนนะคะ แต่ว่า สวยงามจริงๆ
อยากเก็บแล้วดิ
สวนปาล์มสวยงาม
พูดไปไม่ไหวนะเด็ก
เอาบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติ
แบบ
มาฝากเพื่อนๆค่ะ ธรรมชาติสร้างมาค่ะที่บ้านจันเจ้าก็จะมีเดี๋ยวมองนี้ได้บ่ ก็จะเป็นสวนยางซะมากกว่านะคะสวนปาล์มก็ไม่ค่อยจะมี เรา ทางเรียบอยู่แต่ทำไมมันวิ่งขลุกขลักมากเลย ตอนนี้เอ้า
ตอนหัว
เป็นโชเฟอร์ขับรถ ชำนาญมากเลยก็ได้พึ่งพาน้องๆขับรถนะคะ วันนี้ก็ เห็นแสงน้อง ขุนน้องอาร์ม น้องตูนน้องขวัญ นะคะมาเที่ยวสวนปาล์มกัน อุ้ยไวเกินน้องตูนน้อง ขุนน้องอาร์ม น้องตูนน้องขวัญ นะคะมาเที่ยวสวนปาล์มกัน อุ้ยไวเกินน้องตูนเลย วันนี้ก็ใกล้วันสงกรานต์นะคะน้องๆก็อยากไปเที่ยว เกาะกันแล้วก็มา แวะมาถ่ายคลิปนี่เป็นกองใหญ่เลย มาวันนี้สวนปาล์มสะอาดสะอ้านสวยงามนะคะ ช่วงหน้าฝนมันก็จะรกนะคะจะรกคือสวนปาล์มสวยงามนะคะ ก็เป็นแบบธรรมชาติธรรมชาตินะคะก็ น้องๆมาไปเที่ยวกันก็มีเป็นกองใหญ่เลย มาวันนี้สวนปาล์มสะอาดสะอ้านสวยงามนะคะ ช่วงหน้าฝนมันก็จะรกนะคะจะรกทึบเป็นโชเฟอร์ขับรถ ชำนาญมากเลยก็ได้พึ่งพาน้องๆขับรถนะคะ วันนี้ก็ เห็นแสงเป็นโชเฟอร์ขับรถ ชำนาญมากเลยก็ได้พึ่งพาน้องๆขับรถนะคะ วันนี้ก็ เห็นแสง สวัสดีเพื่อนเพื่อน FC ชาวครีเอเตอร์นะคะวันนี้ก็ น้องๆมาเที่ยวสวนปาล์มกัน สีขาว
หนูว่าจะไม่หลุด ตรงนี้กลับบ้านกลับไปวังนองนะ
โอ้สวยงามนะคะสวนปาล์ม งามมากเลยเรียกว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็ได้นะคะ เพราะว่ามันสวยธรรมชาติ จอดที่กระท่อมก่อน จอดที่กระท่อมนะคะ
ลบแล้ว
โอ้ยสวนปาล์มนี่ การเล่นแป้งนะคะ เล่นแป้งก็เลย แป้งเหรอ ไม่น่ามันขาว
นี่สงกรานต์ นี่สงกรานต์
ผมขาวเลย
ยังไม่ลา
ผมขาวน้องก็พากันเล่นสงกรานต์เล่นแป้งนะคะ เล่นแป้งก็เลย เบาๆค่ะหนูเบาๆ เลี้ยวตรงนี้เลยเอาเลยทางเลี้ยวนะคะ บริเวณสวนปาล์มกว้างขวางมากเลยเรียกว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็ได้นะคะ เพราะว่ามันสวยธรรมชาตินี่ ทางเรียบอยู่แต่ทำไมมันวิ่งขลุกขลักมากเลย ตอนนี้เอ้า
ตอนนี้เหรอ
น้องการ์ตูนก็เป็นโชเฟอร์ให้นะ
ไปไม่ไหวนะเสียงโลดที่สุดอ่ะ
เอาบรรยากาศธรรมชาติ มาฝากเพื่อนๆค่ะ ธรรมชาติสร้างมาเลย เมื่อเช้านี่ก็เสียดายนะคะไม่มาทำคลิปเมื่อเช้าก็เลยพามาชมบรรยากาศนะคะสวนปาล์มสวยงาม น้อง ขุนน้องอาร์ม น้องตูนน้องขวัญ นะคะมาเที่ยวสวนปาล์มกัน อุ้ยไวเกินน้องตูนการเล่นแป้งนะคะ เล่นแป้งก็เลย สวยงามจริงๆ
อยากเห็นแล้วนี่
สวนปาล์มสวยงาม ไวเกินนะคะใจร้อนไปถึงเกาะแล้วบ่อนี้นะ ใจร้อนไปถึงเกาะเลยเหรอทำไมเร็วจัง
รถมันไหลเองได้เนี่ย
นี่เป็นกองใหญ่เลย มางวดนี้สวนปาล์มสะอาดสะอ้านสวยงามนะคะ ช่วงหน้าฝนมันก็จะรกนะคะจะรกทึบเรียกว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็ได้นะคะ เพราะว่ามันสวยธรรมชาติ จะรกทึบไม่ค่อย จะสะอาดเรียบร้อยแบบนี้ดูเบื้องหลัง สวยงามจริงๆ
อยากเห็นแล้วนี่
สวนปาล์มสวยงาม จอดก่อน จอดอันนี้ก็ ถ้าจะ การเล่นแป้งนะคะ เล่นแป้งก็เลย น้องการ์ตูนก็เป็นโชเฟอร์ให้นะ จอดก่อน จอดอันนี้ก็ ถ้าจะ เรียกว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็ได้นะคะ เพราะว่ามันสวยธรรมชาติสีขาว
หนูว่าจะไม่หลุด ตรงนี้กลับบ้านกลับไปวังนองนะ
ค่ะอากาศมันสลัวสลัวนะตอนเช้าอากาศสลัวสลัวแต่ตอนนี้
จอดนี่ไหม
วนไปเลยวนไป รอบสวนเลยน้องๆก็อยากมาเที่ยวเลย
มัน ตอนนี้เหรอ
เมื่อเช้านี่ก็เสียดายนะคะไม่มาทำคลิปเมื่อเช้าก็ใครที่ อยากลงเดินชมเที่ยวก่อนก็ได้น้องขุนกับน้องอาม ก็จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะอากาศมันสลัวสลัวนะตอนเช้าอากาศสลัวสลัวแต่ตอนนี้
จอดนี่ไหม
วนไปเลยวนไป รอบสวนเลยน้องๆก็อยากมาเที่ยวแล้วมันจะดู
มัน ตอนนี้เหรอ เป้าหมายของหนูก็คือ
แบบว่ากล้องมันชัดเจนเกินแล้วก็ จากผมสีดำจะออกเป็นสีขาวนะเนี่ย
ผมนั่งใหม่ตอน
สีดำออกเป็นเลย วันนี้ก็ใกล้วันสงกรานต์นะคะน้องๆก็อยากไปเที่ยว เกาะกันแล้วก็มา